สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่างหนุ่ม channel นะครับ ทำเมนูอีกแล้วนะครับ ทำเมนูไข่ฟูนะครับ เกลือนะครับ ผงหวานนะครับ ตีไข่ให้เข้ากันเลยนะครับ น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนสุดๆนะครับ ให้ร้อนมากๆนะครับ ใช้ไฟกลางๆ ไฟกลางๆนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อยๆทอดไปนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไร ให้พื้นหม้อกรอบก่อนนะครับ เจียวไข่ให้กรอบนะครับ ฟูกรอบนะครับ ไม่อมน้ำมันนะครับ ไม่อมน้ำมันนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ อร่อยครับ กรอบ กรอบนอกนุ่มในนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ไม่ค่อยอมน้ำมันนะครับ